เป็นฮิปฮอปด้วยเปิด
เป็นฮิปฮอปเหรอ
เปิดวิทยุอันเบลเลอร์เลยตึงตั้งตึงตั้งเลยแต่ว่าขอปิดเสียงเนาะ
ฝน เดี๋ยวพี่ฝนทำ beat ก่อนพี่ฝนทำ beat ก่อน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Escape Granny Obby Fun เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยวู้ฮู้
Escape Granny Obby Fun ทำไมวันนี้วู้ยาว
<laughs> เอาล่ะโอเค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 มาแล้วพวกเรา
โอ้พี่ฝนดูนู่นดิมีคนถือเคียวอยู่ด้วยอ่ะ
ใครถือเคียวอ่ะ
นั่นไงเขาต้อง
น่าจะเป็น
ชาวนา
<laughs> มาแล้วโอ
<laughs> โอ้เป็นไง
้
easy โธเป็นไงโธ
easy อ่ะ easy ได้ได้เลยได้เลยแข่งกันดีกว่าอย่างนี้
ปั๊บ beat it easy
ปึ๊บ อย่างนี้ต้องแข่งกันดีกว่าใครไปถึงก่อนชนะนะพี่เอกเลี้ยงข้าว
ฮึบ ฮึบอ้าวแล้วออโต้
เลี้ยงข้าวนะพี่เอก
อ้าวมันกระโดดอย่างนี้ได้เหรอแล้วเราก็จะกระโดดสลับวางทำไม
ปึ๊บไปแล้วไปแล้วทุกคนพี่ฝนไปแล้ว
โอ้ตอนนี้น้ำชาตามมาแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับทุกคนครับ
อ้าวแล้วนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รอไปแล้วไปแล้วออโต้ไปรีบเลยโอเคโอเค
โหออโต้ออโต้ไวมากอ่ะออโต้เป็นนินจา
ปึ๊บ โต้ไปไวมากไวมากได้นี่พี่ฝนมาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊บ
เฮ้ยพี่เอกมาแล้วอ้าวน้ำชาหายไปไหนล่ะ
ฟบ
โอ้ยตามหลังมาแล้วน้ำชาตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้ว
ฟับ ออโต้ โอ้ยออโต้โอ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 ้
เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อนฮึบ ยังไงเนี่ยเอาเดินได้เหรอปะโถ
ปึ๊บ เดินได้เดินได้โอ้ย
พี่เอกก็อุตส่าห์กระโดด อ้าวพี่ฝนหาย
อ๋อ พี่ฝนตกกันดิ
นี่ตาไม่ดีไง
ฮึบ
มายังเนี่ย
เอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ไปเลยโอ้โหตัวเองใช้ไมค์คนละแบบกับพี่ฝนอ่ะมันบัง
อ๋อ
ไมค์พี่ฝนมันบังข้างหน้ามองไม่เห็น
ตัดขาไม้ออกไปไหม
ฮึบ ฮึบ
เออ
ฮึบ
วันนี้เราเล่นอย่างโปรเห็นเปล่า
เป็นอย่างโปนะแหมเดี๋ยวนี้พัฒนา
อ่าเล่นอย่างโปร ฟืบฟืบ
ออบง obby นะพัฒนา
เออพี่เอกไม่เล่น obby ตั้งนานแล้วนี่นะ
มาเลยจะบอกว่า map อย่างไกลอะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
map อย่างไกลขอบอกทุกคน
ไอ้นี่มันลูกอะไรอ่ะ
ดูดิ ครึ่งทางได้ยังเนี่ยตอนเนี้ย
ดีดอีทอะลูกอะไร
ฟักทอง
ใช่เหรอ
เออพักฟักทองลูกเล็กอะ
โอ้ย โหออโต้โดดเอาบังลงงงเลยอ่ะ
ฮึบ
เฮ้ยชวบนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้า
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
ตาย
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคน
เอ้า ทำไมหลุด
มาแล้ว
อึ๊บอื้อหือเกือบไปเกือบไป
ฮึบ อึ๊บ มาแล้ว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 ไวมากอย่างไวเฮ้ยเหมือนเหมือนกับว่ามีเพื่อนเข้ามาใหม่อ่ะ
เออ ไหนอะ
ข้างหลังเออโหเกือบไป
ไหนข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังตามหลังมา
อ๋อ ตามมานะตามมา
ตามมานะทุกคนตามมาบวกมาบวกมา
ว่าบวกมาบวกมา บวกอะไร
ไม่รู้ พี่เอกชอบพูดไม่ใช่หรอ
อ๋อไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่นี่อะไร ไอ้เกมยิงยิงอ่ะ <laughs> Free Fire
ไอ้โอ้ยโอ
Free Fire Free Fire ไม่ได้เล่นนานลืมชื่อเลยโอ้โห
้
โอเคมาแล้วฟ้าบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแข่งกันดีกว่าเฮ้ยออโต้รอพี่เหรอ
ฟ้าบ ฟ้าบ ฟึบอืม
เฮ้ยออโต้รอเราด้วยอ่ะดูดิ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เรากระโดดบนเมล็ดอะไรเนี่ย
อึ๊บ เมล็ดข้าวสาลี
ข้าวสาลี
ข้าวบาเล่
ข้าวสาลีปลายหวีเหี่ยวเหรอ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ กล้วยบวชชีไอ้ไม่ใช่อันนั้นอะไรนะ กล้วยตานีเออ
<laughs> อะไร เออเฮ้ยโอ้ไม่เห็นโอ้
เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วทำไมเรา
<laughs> หล่น
ทำไมเราถึงไม่กระโดดเข้าขอบข้างๆล่ะเออ
อึ๊บ มาแล้วเฮ้ยหล่นอีกแล้ว
เนี่ยเรากระโดดขอบข้างๆก็ได้นี่อึ๊บอึ๊บแน่เป็นไง
โอ้ my god โอ้ my god ตามไม่ทันแล้ว
พี่ฝนมาข้างดิเออ
มาแล้ว
ไปข้างหน้าก็กระโดดยากดิ
ฮึบฮึบ
อึ๊บนี่เป็นไงโดดอย่างโป
ฮึบ อย่างโปรอย่างโปร
เดี๋ยว เดี๋ยวออโต้นี่ก็วิ่งเออเร็วโอ้เกือบไปนะเออเออหล่นหล่นโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
หล่นต่อหน้าต่อตา
โหหล่นไปต่อหน้าเลยอะ
โอ้โหเราอุตส่าห์จะแบบวิ่งอย่างโปทั้งหน่อย
เอ๊ะ หล่นมาแล้วทุกคนมาแล้วโอ้ขึ้นมาแล้วนี่ขึ้นอะไรเนี่ยบันไดเหรอ
เฮ้ยมันใสๆอ่ะพี่เอกงงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตาย
ไหน
โอ้ห้ามโดนห้ามโดนแดงๆเนี่ยห้ามโดน
ห้ามโดนอะไรอ่ะ
ห้ามโดนแดงๆเนี่ย
ห้ามโดนแดงๆเหรอเอา เอาเดี๋ยวรอน้องขึ้นไปก่อนเฮ้ยชุบ
ปาบ save save
ฟับ
เฮ้ยเกือบไปอุ้ยวงแหวนเล็กมากอุ้ยเห็นวงแหวนแบบนี้นึกถึงนี่เลยอะ
โอเค อะไรอ่ะพอนเดลิง
ปลาหมึกทอด
ปลาหมึกทอดอะไรมันหัวหอมไม่ใช่เหรอ
ไอ้ปลาหมึกที่มันเป็นวงๆอะ
มีด้วยเหรอ
มีโอ้พี่ฝนชอบกินมากเลย
อะไรอ๋อนั่นมันปลาหมึกนึ่งมะนาวไง
ปลาหมึก ปลาหมึกทอดดิเอาไปทอดดิ
ทอดเลยเหรอ
เออเอาไปทอดว้า
มันเกี่ยวอะไรกับที่เรากระโดดเนี่ย
เจอนี่ด้วยเนี่ยมาแล้วค้างคาวแสดงว่ามาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยตามหลังมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมีค้างคาวด้วยอ่ะ เออใช่ไหมโอ้โหแบบแหม
สีไหนดีอะ
พี่เอกชักเริ่มเวียนหัวแล้ว
สีไหนดีสีส้มเหรอโอเคทุกคน
เอาเพื่อนไปสีส้ม แล้วเพื่อนก็ไปสีเหลือง
ให้เรามานี่เหรอสีเหลืองเหรอเพื่อน
แล้วเพื่อนก็ไปสีส้ม
<laughs> เอานี้แหละ <laughs> จริงๆน่าจะได้ทุกอันนะทุกคน น่าได้ทุกอันอ่ะ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้หรอกนะ
เฮ้ยพี่ฝนขึ้นนำพี่ฝนขึ้นนำพี่ฝนขึ้นนำแล้วขึ้นนำแล้ว
ฮึบ ฮึบฮึบ
ฮึบนำแล้วทุกคนออโต้อย่าอย่าอย่าแซงอย่าแซง
นำ นำได้แป๊บเดียวแหละ
อย่าแซงอย่าแซง
พี่เอกกำลังตามไปแล้ว
พี่ฝนเร็วๆหน่อยสู้สู้สู้เขาสู้เขาอย่ายอมแพ้จอร์จเป็นกำลังใจให้แต่จริงๆแล้วจอร์จไม่อยากจะมาด้วยเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมจอร์จอยากนอนอยู่บ้านอะเหนื่อยไปกับพี่ฝนมาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเหนื่อยจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ เอา ไม่ได้กลัวความสูงเหรออุ้ยโดนมีดก็ไม่ได้ด้วย
มาแล้วมาแล้วฮึบฮึบโอ้โหออโต้
เฮ้ย มีลูกกระตาด้วยอ่ะ
ตอนนี้แข่งกับออโต้อยู่โอ้โหออโต้ขึ้นนำออโต้ขึ้นนำไม่มีทางออโต้ไม่มีทาง
โอ้พี่เอก พี่เอกตามแล้วอืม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 
ฮึบ ฮึบ โอ้ออโต้อ้าวนำแล้ว
อืม อืม ฮึบ เฮ้ย
<laughs> พี่ฝนนำแล้วทุกคน
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
นำโอ้ ยโอ้หลอก
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 
มันหลอกเราเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้หลอกเรา
โอเค
มันตกลงอันอันไหนกันแน่เนี่ย
เฮ้ยมันหลอกเรา ฮึบ
เอาอันนี้แล้วกัน
เฮ้ยผ่าน
เอาหล่นนะ อันไหนก่อนเนี่ยสีขาวสีดำ
ฮึบ เราจะไม่บอกใคร
ขาวขาวแอ
<laughs> เราไปแล้ว
ขี้โกงอ่ะรอเดี๋ยวดิ
นำ นำ
รอก่อน
ไม่เราจะไปให้ถึงจุดหมาย
โอ้โห
ไม่มีทาง
แย่แล้ว แย่แล้วนี่พี่เอก
พี่ฝนเดี๋ยวจอร์จจะเตรียมคิดเลยนะว่าเมนูเนี้ยพรุ่งนี้เราจะกินอะไรกันดีเห็นได้ข่าวว่าแข่งกันแล้วใครเป็นคนเลี้ยงเหรอ
โอ้ อ้าว <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอ
เออก็เมื่อกี้พี่ฝนเขาบอกว่าถ้าใครแพ้เป็นคนเลี้ยงข้าวไง
จริงเปล่า
จริงๆพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนพูดกับพี่เอกไงพี่เอกไม่ได้ยินหรอ
จริงอ่ะ
เออพี่ฝนชนะแน่นอน ฮึบฮึบ จอร์จเราจะกินอะไรดีอะจอร์จ
โห
เฮ้ยออโต้โอ้มาไวมาก
พี่เอกตามแทบไม่ทันเลยอะ
ทำไมออโต้มาไวขนาดนี้ไม่ได้แล้ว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 
ทำไมพวกนี้โดดกันเก่งจังเลยอ่ะ
ออโต้อือหมวกแม่มด
โหพี่เอกโดดตามไม่ทันอ่ะ
หมวกแม่มด โอ้ยโหหล่น เจ๊งแล้วอย่างนี้ก็เจ๊งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ออโต้มีการรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เออ
อือหือ
ถึง อืมโหรถไปไงเนี่ย ไปไงเนี่ยคนเฮ้ย โห
อืมโอ้น้ำชารอพี่เอกด้วยนะครับเอาไปไงอ่ะ
โห โห อย่างนี้ไปไงเนี่ย โห
มันต้องโดดอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
อุ้ย ยังไง <laughs> โดดนี่เลยเหรอแล้วก็โดดมาเนี่ยเหรออ๋อต้องกระโดดไปยืนบนไอ้แท่งๆรูปหลอดเนี่ยเหรอ
โอ้ โอ้โอเคผ่าน
อ๋อโอเครู้เรื่อง
ผ่านแล้ว ฮึบผ่านผลขึ้นนำ
<laughs> มันโดดยากอ่ะเอ้าหล่น
โอ้ยโอ้ยคุณยายแกนี่
โอ้ยคุณยาย
เดี๋ยวพี่เอก
คุณยายอยู่ข้างหน้าเรานั่นเอง
โอ้ คุณยายตัวใหญ่มากโอ
เออ้
ดูดิทุกคน
ไหนไหน
โอ้คุณยายตัวเบ้อเลยอ่ะ
โห
คุณยายตัวอย่างใหญ่เลยคุณยายยักษ์
คุณยายไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ยคุณยายยักษ์อือคุณยายแกรนนี่ตัวอย่างใหญ่
เราต้องปีนขึ้นไอ้ต้นนี้ใช่ไหมมัน
อุ้ยเราจะขึ้นยังไงเนี่ยขึ้นต้นถั่ว
นี่ต้นถั่วเหรอเนี่ย
ใช่
อ้าวแล้วทำไมพี่เอกปีนไม่ขึ้นน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมต้นถั่วปีนไม่ได้อ๋อได้แล้ว
โอ้ยต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
ตึ๊ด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 
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วชนะ
พี่เอกตามมาแล้วพี่เอกตามมาแล้ว
ไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ยังไงต่อ ยังไงต่ออุ้ยเราเข้าไปตัวโอ
อ๋อทะลุเข้ามาข้างในเฮ้ยนำแล้วนำแล้วไปแล้ว
้เฮ้ยนะ
เฮ้ยแล้วพี่เอกปีนไปไหนเนี่ยเฮ้ยถึงแล้ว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  โอ้
ไม่
โอ้ยมีคนแพ้ มีคนแพ้ โอ้ยมีคนแพ้ครับโอ้ยมีคนแพ้ท่านผู้ชมอืม
โอ้ พี่เอกอย่างนี้ทำงี้ได้ไงเขาบอกว่าใครชนะเป็นคนเลี้ยงข้าวเมื่อกี้
เอา แพ้ไม่ใช่เหรอนี่เดี๋ยวพี่เอกชนะเดี๋ยวพี่เอกมารับถ้วยก่อนนี่รับถ้วยรับถ้วยโอ้
โอเค พี่เอกพี่เอกเลี้ยงข้าวใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้พี่เอกบอกว่าถ้าพี่เอกชนะพี่เอกจะเลี้ยงข้าวโอเคอุ๊บอิบเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินพิซซ่ากันนะ
เหรอกินพิซซ่าด้วยเหรอ โอ้แมปนี้เขาห้ามเต้นด้วยอ่ะ
เราไปกินข้าวเหนียวส้มตำกันดีไหมเออพี่ฝนไม่ได้กินตั้งนานแล้วเนี่ยอยากกินข้าวเหนียวส้มตำมากเลย
อือหือ
จอยก็จะไปกินพิซซ่าแกก็ไปคนเดียวแล้วกันนะ
โอเคคลิปนี้เราก็จะปิดกันไปแบบกระโดดกระโดดงี้นะเพราะว่าเราเต้นไม่ได้นะคะอเล็กเปลี่ยนชุดมาด้วยโอ
มากันครบ้ยังเพื่อนเรามากันครบยัง
อ่าต้นกล้าก็มาอเล็กก็มาโหวันนี้มาเยอะมากเลย
โอ้ สาวๆกับหนุ่มๆมากันเพียบเลยรูปหล่อกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูสิแต่ละคน
อ้าวอีกสองคน อีกสองคนกำลังปีนข้ามขึ้นมาแล้วนั่นใครอ่ะ
โอ้อีโย
โอ้อีโยนี่เองอีโย
เพื่อนเรามากันเต็มเลยอ่ะ
โอ
ว้าววันนี้สามารถเข้ามาเล่นได้หลายคนมากๆเลยนะคะ
้
เอาล่ะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ
จ้า
If you like this video clip please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye. ดูเพื่อนเราสิแต่งตัวมาจัดเต็มทั้งนั้นเลยอ่ะโหวันนี้อเล็กซ์มีชุดใหม่ด้วย
อืม วันนี้วันนี้พี่เอกเป็นฮิปฮอปนี่นะเป็นฮิปฮอปด้วยเปิด
เป็นฮิปฮอปเหรอ
เปิดวิทยุอันเบลเลอร์เลยตึงตั้งตึงตั้งเลยแต่ว่าขอปิดเสียงเนาะ
ฝน เดี๋ยวพี่ฝนทำ beat ก่อนพี่ฝนทำ beat ก่อน
เออพี่เอกพี่เอกว่าไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> อ้าวคนสุดท้ายมานู่นแล้วโอ
ใครหร้อ
ยเพื่อนเรามาแล้ว
ใครอ่ะ
นั่นไงดูดิมาแล้ว
ใครเอ้ามาแล้วเหรอใครเนี่ยโอ้เพชรนี
โอ้ยเพชรนินนี่เองไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย
บ๊ายบายจ้า
้